ครับเบิ่งเลยครับเด้อ พาพี่น้อง เฮามาเบิ่งครอบครัวเศรษฐกิจพอเพียง ในการเพิ่นเลี้ยง แนวอยู่แนวอยากเลี้ยงกบนะครับ กบกำลังตัวใหญ่เนาะครับ พี่น้องก็สิเห็นแน่เรียบดีแล้วครับ ช่วงนี้อากาศแดด กบกะลี่เนาะครับ ว่าได้มาพอช่วงที่เจ้าของเพิ่นหว่านอาหารให้ นี่สามบ่อสี่บ่อละครับ นี่คือบ่อตัวใหญ่จักหน่อยในการเลี้ยงกบไว้กิน เพื่อมีหลายๆ ก็เอาไว้ถ้าจำหน่ายเนาะครับ ครอบครัวของ เบิ่งพี่น้อง กบเต็มโฮมอยู่ครับ เต็มโฮมผัก เพราะว่ายามแดดกล้าฝน โอ้ย ฝนเพิ่นว่า กบกะลี่ล่ะครับ กบที่อยู่ในโฮมผักตบชวาล่ะครับ มีหลายเลยครับเด้อพี่น้อง เอามาจังได๋ครับ ตัวใหญ่กว่า ก็สิได้ พี่น้องต้องการ เจ้าของเพิ่นก็เลี้ยงเพื่อกินเพื่อจำหน่ายล่ะครับ ในช่วงนี้ก็ยังบ่ทันพอจำหน่ายปานใด ก็กิโลหนึ่งก็สิได้หลายตัวโพด เดี๋ยวนี้ก็กำลังว่าทันปิ้งมนเนาะครับ ภาษาบ้านเฮาเอิ้นครับ อยู่ในแบบที่ว่าเป็นโคกหนองนาก็ได้ครับ นี่ก็คือบ่อยเจ้า ออกจากกบมาทุ่งนานี่ก็คือดำนา ดำนาโผงถาน้ำเนาะครับ นี่คือเจ้าของนาพุ่นก็ดำนา เอิ้นพี่เอิ้นน้องมาซอยดำ ใช้เครื่องสูบน้ำ สูบมาพอแผ่นดินชุ่มจักหน่อย พอดำได้ละครับ ก็อาศัยน้ำจากบ่อนี่แหละครับ กับบ่อบ่ใหญ่ปานใด มันจุน้ำกับบ่ทันได้หลายคักปานใด ก็อาศัยน้ำนี่แหละครับ ซอยเครื่องจูบเครื่องปั้นดึงขึ้นไป เพื่อได้ไปปักไปดำครับ นี่ทางนาเจ้าของนาหรือว่าส่วนพี่น้องมาซอยดำนาก็เป็นอันว่าดำเรียบร้อยแล้วเนาะครับ ที่เอากล้ามาจากนาของพี่น้องหม่องอื่นล่ะครับ บ่ ครับนี่คือเครือกล้วย เครือกล้วยริมสาล่ะครับ ที่ปลูกไว้เนาะ กล้วยก็ได้ออกดอกออกหมากออกผล เป็นเครือกล้วยริมสา ของเจ้าของนา นี่แหละครับเศรษฐกิจพอเพียง อาศัยปัญญา เรือราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวของเฮาก็ได้เฮ็ดได้ทำตามล่ะครับ ได้ผลล่ะครับ สำหรับอ่างนี้ก็เป็นการเลี้ยงหอยเนาะครับ
หอยขม
มีหอยขมกำลังใหญ่ล่ะครับ เจ้าของนาได้เลี้ยงไว้เพื่อจะให้หอยตัวใหญ่กว่านี้จักหน่อย ถ้าหากว่าหลายกว่า เหลืออยู่เหลืออยาก เหลืออยู่เหลือกิน ไว้ขายไว้จำหน่ายไว้อยู่ไว้กินล่ะครับ ส่วนมากก็คือ เอาไว้ถ้ากินถ้ารับประทานล่ะครับ
อันนี้หอย
นี่คือเป็นบ่อน้อยๆ ย่อมๆ ที่แรกล่ะครับ
หอยก็ประมาณ 500 กว่าหน่วย 500 กว่าลูก
ครับ หอยอยู่นี่ก็หลายส่ำเจ้าของนาที่แจ้งล่ะครับ
500 กว่า
หามาไว้ก็ 500 กว่า
ก็จะอยู่ประมาณนี้
กว่าหอย
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ อยู่ประมาณนี้
ครับ นี่ก็คือหน่วยใหญ่เนาะครับ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
เป็นพ่อเป็นแม่ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ก็เอามาสู่พี่สู่น้องเบิ่งในช่วงนี้
อันนี้คือลูกเล็ก
ครับ
ลูกเล็ก ออกลูกแล้ว
ครับ ฟองเกิดใหม่ก็มี เกิดเก่าก็มี
อันนี้ออกลูกแล้ว
หลายครับ กำลังเกิด กำลังหลาย กำลังได้ต่อไปหลายกว่าก็สิได้จำหน่ายล่ะครับ
อยู่ประมาณ 3 กิโลในบ่อนี้
เอาครับ อันนี้ต่อไป ไปเบิ่งการเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเนาะครับ ในฟาร์มออยหม่องเลี้ยงออยไว้นี่แหละครับ แต่ว่าได้ผลดี
นี่คือไก่ไข่ ไก่ไข่พันธุ์ใหม่ เป็นสายพันธุ์ใหม่ อันนี้ไก่ไข่พันธุ์สีขาวนะคะ ตามปกติแล้วมันจะเป็นสีแดง แต่อันนี้เป็นพันธุ์สีขาว เลี้ยงอีกประมาณเดือนหนึ่งก็จะไข่ สายพันธุ์ใหม่นะคะ อันนี้มาจากอีสานฟาร์ม ไก่พันธุ์ไข่สีขาว
ครับ แจ้งก็คือเจ้าของนาล่ะครับ แจ้งว่าพันธุ์ไก่ที่ได้มาจากไส เป็นไก่พันธุ์ใด ไก่พันธุ์ไข่ ไก่พันธุ์เนื้อ อิหยังก็ว่ากันไป ครับ อันนี้ก็ว่าไก่พันธุ์ไข่เนาะ ก็มีไก่ อีก
ไก่พันธุ์พื้นบ้าน
ล็อกหนึ่งล่ะครับ ไก่บ้านเฮาล่ะครับ นี่ก็คืออีกล็อกหนึ่ง ในการ เลี้ยงไก่ เพื่อ มีอยู่สองอย่างนะครับ ถ้าหากเกิน รับประทานหรือว่าเกินกินก็จำหน่าย ครับเป็นของธรรมดา เรื่องไว้กินไว้ขาย เป็นของคู่กันสำหรับพี่น้อง บ้านเฮาครับ ครับนี่คืออีกไก่อีกเล่าหนึ่งครับ
ไก่พันธุ์พื้นบ้านอันนี้
ในการ ที่ว่าทายนอกเล่า ก็เลยสิเห็นบ่ปานใด เห็นแต่หัว เห็นแต่แนวกันอื่นหยังล่ะ ออกบ่ละเนาะ
บ่
เอาครับเปิดเบิ้งเปิด
อันนี้ไก่พันธุ์พื้นบ้าน
ครับไก่พื้นบ้าน ก็เลี้ยงไว้ก็คือว่าล่ะครับมีสองอย่างคือเก่าล่ะ คันเกินกว่าที่นี่ก็มีพี่น้องมา ถามไทยเด้อต้องการว่าอยากได้ไป ประกอบอาหารก็จำหน่ายเนาะครับช่วงนี้ก็กำลังพอดีกิโลกว่าๆนี่แหละครับแต่ละตัว สำหรับไก่ ของครัวเฮือนเศรษฐกิจพอเพียงปรัชญาของ พ่อหลวงของเฮาเนาะครับ เฮ็ดตามที่เพิ่นบอกเพิ่นเว้า
อันนี้ต้นกระเจียวหวานดอกไม้บนดินนะคะต้นกระเจียวหวานหวานมากสายน้ำผึ้ง อันนี้มะเขือพวง
ครับนี่ก็คือต้น ดอกกระเจียวเนาะครับแต่ดอกกระเจียวหวาน
อันนี้มะเขือพวง
ครับอันนี้คือมะเขือหรือว่ามะแข้งล่ะครับมะเขือพวง
อันนี้พริก
กะทิเป็นบ่มันมะเขือขมดอก ครับนี่คือ
อันนี้มะเขือขาวพันธุ์ภูพานลูกใหญ่มากแต่ว่าตอนนี้ลูกยังไม่โตนะคะ
ต้นพริกนะครับ ครับ
อันนี้ลูกใหญ่มาก
นี่ก็อีก ส่วนหนึ่งครับนี่ก็คือพืชแนวอยู่แนวอยากเนาะปลูกไว้
มะเขือขาวพันธุ์ภูพานลูกใหญ่มาก
มะเขือ
อันนี้พริกขี้หนู พริกขี้หนูสวนนะคะอันนี้
ครับนี่ก็คือพริกขี้หนูพริกชี้ฟ้านี่แหละครับ
ใส่อมฮวก อันนี้ก็คือบ่อกุ้งฝอย
สำหรับตัวนี้
บ่อกุ้งฝอยกับบ่อหอยนะคะ
ครับ นี่ก็หอยอีกบ่อหนึ่งละครับมี อยู่ในพี่น้องก็อาจเห็นบังบ่เห็นบังเนาะแล้วแต่
มีกุ้งฝอยด้วย
ครับแนวอยู่แนวกินแนวอยู่แนวอยากสำหรับ ครัวเฮือนก็มีหมด ไว้มานี้ ก็คือทุ่งนาตกกาไว้เพื่อที่ได้ปักได้ดำต่อไป แต่ช่วงนี้ ก็กาก็ยังบ่ทัน งามเท่าที่ควร เลยชะลอในการ ปักการดำไปก่อน ถ้าหากอากาศดีฝนตกมีน้ำมากาก็คงสิ งามอีกเร็ววันละครับก็คงสิได้ปักได้ดำครับ พี่น้องสำหรับ
ไก่กินหญ้าเนี่ย
คลิปนี้เศรษฐกิจพอเพียงของครอบครัว นี่ก็คงสิไว้ซ้ำนี้เนาะครับ อยู่ในแบบในแนวที่ว่า อันโคกหนองนายุคใหม่นี่แหละครับหน้าเพิ่นก็มีหนองเนาะมีสาพร้อมมีแนวอยู่แนวอยากเพราะว่าสิหลายๆอันหลายๆแนวก็อยู่ในทำนองว่าโคกหนองนานี่แหละครับจังไรก็ขอ ไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้คลิปหน้าคลิปสิมาคลิปใหม่ก็จังใดก็จังสิได้มา ขอทายท่ามเพิ่นเพื่อสิได้ออกอากาศให้กับพี่กับน้อง ผู้สนใจได้เบิ่งได้ฟังเนาะครับจังใดก็จะสลืม กดไลค์กดแชร์ล่ะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนด้วยครับเด้อพี่น้อง ครับสำหรับช่วงนี้ก็ขอสวัสดีครับ